เขาเคยมาที่นี่เหรอ
คุณดาวครับ คือ คุณดาว นี่แม่ผมครับคุณดาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ตัวจริงสวยกว่าในทีวีอีกนะ
นี่อาร์มน้องชายครับ นี่ฝ้ายลูกสาวของเพื่อนแม่ครับ
เข้าบ้านกันดีกว่าลูกแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
นี่เลยครับ
จ้ะไปเร็วไปเข้าบ้านอาม
น้ำค่ะพี่ดาว
แกงเทโพหน่อยลูก
โทษนะคะดาวไม่ทานแกงกะทิค่ะ
โทษทีจ้ะแม่ลืมไปว่าเป็นนางแบบต้องรักษาหุ่น
เป็นไงแกกินไหมแกงกะทิลดหุ่นไหม
ไม่เอายาม
ทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าเรื่องข่าวดาวเรื่องจริงเป็นยังไง
โอ้ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลูก
ผมว่าพูดมาเลยดีกว่าครับ ทำไมคุณดาวถึงอยู่ดีๆไปทำร้ายพี่ดีนี่แบบนั้น
ไอ้อามแกจะพูดทำไมเนี่ย
ทำไม
แค่นี้ก็อึดอัดจะแย่อยู่แล้ว
ไม่ต้องพูดแล้วครับคุณดาว
ไม่เป็นไรหรอกโอมให้ฉันพูดเถอะ ยังไงเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกัน พูดซะตอนเนี้ยจะได้ไม่อึดอัด ผู้หญิงคนนั้นนะคะ เขาพยายามจะกวนประสาทดาวเขามาสร้างเรื่องว่าเขาไปนอนกับโอมมา ดาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาทำไปทำไมอ่ะ
คุณดาวครับ ผมว่าพอเถอะครับ
ดาวขอโทษนะคะ แต่ทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงค่ะ อยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาก็ทำเป็นคนดีนอบน้อม แต่พออยู่ดาวสองคนสิคะเขาก็ยุ่งโมโหดาวอ่ะ
เป็นไปไม่ได้ พี่ดีนี่เขาไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น
น้องอาร์มคะ น้องอาร์มอย่าไปเชื่อตามภาพตามสื่อทีวีต่างๆนะคะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาตีสองหน้าค่ะ
ผมไม่ได้รู้จักเขาแค่ในทีวีนะ ตัวจริงของเขาเป็นคนดีไม่ถือตัว
อาม
ก็ไม่จริงนี่แม่ วันนั้นที่เขามาที่บ้านแม่ก็เห็นว่าเขาน่ารักขนาดไหนแม่ยังพูดเองด้วยซ้ำ
โอม เขาเคยมาที่นี่เหรอ
คุณดาวครับ คือ คุณดาว
ดาวขอโทษค่ะ
คุณดาวครับ คุณดาว คุณดาวครับเดี๋ยวก่อน
ไอ้อาม เห็นไหมเพราะแกคนเดียวอ่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันพูดความจริง
อยู่กับฉันตรงนี้นานๆได้ไหม เธอต้องขาดเธอสักคนจะทนอยู่ได้ยังไง หมด ชีวิตทิ้งเหลือลมหายใจ รักเธอคนเดียว